ประกาศผลไปแล้วนะคะสำหรับเวที Miss Grand Thailand 2020 ค่ะ ที่ปีนี้นะคะสาวสุดมั่นที่พกความมั่นใจมาเต็มเปี่ยม อย่างคุณน้ำ พัชรพร จันทรประดิษฐ์นะคะ Miss Grand ระนอง คว้ามงกุฎไปครองค่ะ จากนี้เนี่ยก็เตรียมเป็นตัวแทนประเทศไทยนะคะไปประกวด Miss Grand International 2020 ที่ประเทศเวเนซุเอลาต่อไปค่ะ
ซึ่งกระแสที่ตามมาหลังจากจบการประกวดนะครับคือหลายคนก็มองว่าผู้ที่คว้ามงกุฎเนี่ยสวยไม่สมมงหรือเปล่า ล่าสุดนะครับคุณณวัฒน์ อิสรไกรศีลครับผู้อำนวยการกองประกวดได้เผยว่าการประกวดในครั้งนี้อาจจะไม่ได้เน้นความสวยเพียงอย่างเดียวเท่านั้น แต่เน้นสวยเก่งครบเครื่องนะครับแล้วก็ความสามารถรอบด้านด้วย
จะมีรอบ
ขายา
ใช่ไหมยะลา
ยูนิเวิร์สถ้าขายามันก็มีคนทั้งพูดถึงบ่นถึง แล้วก็ตีความไปต่างๆนานา แต่ต้องยอมรับครับว่าเด็กรุ่นใหม่เนี่ยการประกวดนางงามไม่ได้เน้นความสวยที่เป็นอมตะแบบสมัยก่อน แต่เป็นการที่เฟ้นหาผู้หญิงที่เป็นความสวยร่วมสมัย มีบุคลิกแล้วก็มีความคิดที่ชัดเจนอ่ะเพราะว่านี่มันปี 2020 แล้วอ่ะเราจะมัวแต่หาแพลตฟอร์มเดิมๆมันคงยากมากฮะ
นางงามปีนี้เป็นการฉีกกฎความเป็นนางงามเลยทีเดียว
ก็จริงๆต้องยอมรับครับเพราะว่าอย่างน้องน้ำเนี่ยเขาจะเป็นคนที่แบบผิวเข้ม ผิวคล้ำแล้วว่าตัวไม่ได้สูงมาก แล้วก็หุ่นรูปร่างก็ไม่ได้แบบใหญ่โตมโหฬารอะไรเยอะนะครับ แล้วหลายคนก็มองเขาเป็นม้ามืด มานอกสายตา แต่ว่าเขาก็สามารถสร้างกระแสของเขาได้ทุกๆเวลา แล้วทุกครั้งที่เขาจับไมค์เนี่ยเรียกว่าไม่เคยช็อตทุกครั้งที่เขาจับไมค์คือเขา strong แล้วก็ชัดเจน ไม่มีใครไปพูดแทนเขาและไม่มีใครไปคิดแทนเขาได้คำถามการเมืองมิสแกรนด์เนี่ย เวลามีอะไรก็แล้วแต่เราจะเป็นเวทีทันสมัย หลาย ๆ ครั้งเรามีคำถามที่ค่อนข้างจะล้ำสมัยด้วยซ้ำนะกระแสก็ทัวร์มาลงบ้างนะครับ บางทีก็ทัวร์มาแป๊บเดียวก็ทัวร์ก็ออกไป
2020 ค่ะ
นอกจากกระแสการตัดสินผู้ชนะ Miss Grand Thailand 2020 นะคะที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์เพียบเลยในโลกออนไลน์ค่ะ ต่อมาไม่นานนะคะการนำมงกุฎของรอง Miss Grand Thailand อันดับที่ 4นำมาใส่เล่นในรายการของพี่หนิงปณิตา และอาจารย์เป็นหนึ่งนะคะ พร้อมกับคำพูดที่ว่า อุ๊ยมันลิงหงอคงเลยอะก็ทำให้แฟนนางงามหลายคนนั้นไม่พอใจนะคะแถมอดีตมิสแกรนด์ปี 2017 ค่ะ ก็ได้ออกมาแสดงความคิดเห็นนะคะว่าไม่เหมาะสม พร้อมทิ้งท้ายได้ว่ามันไม่โอเค เป็นพิธีกรเนี่ยต้องมีวุฒิภาวะ และรู้ว่าสิ่งไหนเป็นของสำคัญควรไม่ควรอย่าหาทำอีกนะ
ด้านของคุณหนิงปณิตาแล้วก็อาจารย์เป็นหนึ่งก็ไม่รอช้านะครับรีบออกมาขอโทษกับสิ่งที่ทำลงไปกลางรายการครับว่าขอโทษกับสิ่งที่ทำลงไปในทุกๆกรณีถ้าสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นสร้างความไม่พอใจให้กับใครเราขอน้อมรับและจะไม่ให้เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีกครับ งานนี้เนี่ยก็เป็นการจบดราม่าแบบเคลียร์กันลงตัวของทุกๆฝ่ายเลยนะฮะ
ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม Inside News Tonight ในช่อง True Insight HD ค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งและกด Subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออีกมากมายค่ะ และถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะคะ ไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆ สามารถติดตามพวกเราได้ที่ Facebook Fanpage True Insight HD นะคะ และช่องทางอื่นๆอีกมากมาย ติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ